ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึง การที่เราใช้ปากเป็นหอกทิ่มแทงกัน ได้เสียดสีกันทางมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม สังสารวัฏนี้มันยาวนานเหลือเกิน ทุกเรื่องราวที่เราได้เบียดเบียนกันอะไรกันอย่างนี้มันล้วนแต่มีผลทั้งหมด วันนี้เรายังไม่ได้ยินไม่ได้ฟังแล้วเราก็ยังไม่ได้ศึกษาให้รู้แจ้ง เราไม่รู้หรอกว่ามโนกรรมวจีกรรมกายกรรมทุกอย่างเนี่ย มันล้วนแต่เกิดภพเกิดชาติเกิดวิบากกรรมร่วมกันทั้งหมดมันถูกบันทึก เรื่องของจิตไว้อะไรไว้ คนเราในยุคปัจจุบันอย่างเงี้ยก็คือมันมีการเบียดเบียนกันแล้วก็ ผิดลูกผิดเมียกันเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมียกันอะไรกันอย่างนี้แล้วก็มันมากไปด้วยราคะโทสะโมหะ มันตัณหามันก็จะรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นสิ่งเหล่านี้พระพุทธองค์ก็ได้แสดงไว้ หลังจากที่เราหมดลมหายใจนี้ไปอย่างเนี้ยถ้าเราเป็นคนที่ ไม่มีคุณธรรมหรือว่าไม่มีศีลอย่างเงี้ย โทษที่เราจะได้รับนี่มันหนักหนาสาหัสเหลือเกิน มันไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัวเลย สัตว์ที่เขาตกนรกไปเป็นเปรตเป็นอะไรต่างๆอย่างนี้ กาลเวลามันยาวนานเหลือเกินมันร้องโหย โหยหาให้ใครช่วยเหลืออะไรก็ไม่มีใครช่วยเหลือได้ แล้วมันถูกทำโทษอยู่ตลอดเวลา ไม่มีคำว่าสบายอย่างมนุษย์นี้คือ มันก็เขาเรียกว่ามันก็ยังอยู่กลางๆก็คือบางครั้งมันก็ยังพอ หายทุกข์ไปบ้างบางครั้งมันก็ทุกข์อยู่บ้างมันได้ปรากฏสภาวะ ได้เห็นอยู่ว่า ทั้งสุขทั้งทุกข์อะไรอย่างนี้มันก็ไม่เที่ยงพระพุทธองค์ก็เลยได้ มาตรัสรู้ที่ชมพูทวีปก็ได้มาสอนอะไรอย่างนี้ ในนรกนี้คือ หมู่สัตว์ทั้งหลายนี้กาลเวลามันก็ยาวนานถูก จองจำถูกทำโทษถูกอะไรอย่างนี้ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวจนกว่าจะหมดกรรมอันนั้นไป วันนี้เราอาจจะคิดว่ามันไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังเพลิดเพลินอยู่ใน กามคุณทั้งห้าก็คือรูปเสียงกลิ่นรส เราอาจจะพูดได้ว่าอ๋อที่นรกสนุกดีมีเพื่อนเยอะอะไรเยอะก็เห็นหลายคนที่เขา พอใจอยู่ในราคะโทสะอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดอยู่อย่างนี้ไม่ได้กลัวอะไร แต่เมื่อวันที่มันถึงตรงนั้นจริงๆแล้ว มันไม่มีอะไรที่จะมาสาหัสสากรรจ์ได้มากกว่านั้นอีกแล้ว พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ไม่มีโทษอันไหนที่อยู่บนโลกมนุษย์หรือที่ไหนจะสาหัสสากรรจ์กว่านรกอีกแล้ว ต่อให้เธอโดนเขาเอาหอกมาทิ่มเธอเช้า100 ครั้ง กลางวัน100 ครั้ง เย็น100 ครั้งอย่างนี้ ตลอดเวลา100 ปีอย่างเงี้ย กับการที่เธอได้รู้แจ้งอริยสัจสี่อย่างเงี้ย ก็คือได้รู้ตั้งแต่พระโสดาบันอย่างเงี้ยขึ้นไปอย่างเงี้ย พวกโทษเหล่านั้นมันก็จะปิดไปได้เลย มันก็จะไม่ต้องไปตกนรกเป็นสัตว์เดรัจฉานต่อไปอีกแล้ว วันนี้เรายังมีสิทธิ์ที่จะทำคุณงามความดีได้ เรายังมีสิทธิ์ที่จะ รักษาศีลได้ เรายังมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินได้ วันที่เราเพลิดเพลินอยู่ด้วยอำนาจวาสนาอะไรต่างๆอย่างนี้ เราก็จะเมาอยู่กับความรู้ เมาอยู่กับ อำนาจวาสนา มันจะเพลิดเพลินอยู่ มันก็จะ มีการเบียดเบียนคนอื่นไม่สำรวมระวังทั้งมโนกรรมวจีกรรมกายกรรม สังสารวัฏนี่ยาวนานเหลือเกิน หาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไปอบายมากกว่า กว่าเราจะได้มาเกิดเป็นคนนี่ก็นานแสนนาน พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า กว่าเราจะได้เป็นมนุษย์อย่างเงี้ย เปรียบเสมือนเราเป็นเต่าตาบอดอยู่ใน มหาสมุทรอย่างเงี้ย กว่า100 ปีเขาจะเอาบ่วงลงไปสักหนึ่งบ่วง เราจะเป็นเต่าตาบอดเข้ามาในบ่วงนั้น ก็ ไม่ใช่จะเป็นไปได้ง่าย แต่การเกิดเป็นคนยากยิ่งกว่านั้นอีก เราอาจจะคิดว่ามันเป็นไปได้หรือ ลำพังหมู่สัตว์แต่ละเผ่าพันธุ์อย่างเงี้ย เอาเฉพาะ เผ่าพันธุ์ที่เขาเรียกว่าเป็นปวกเป็นอะไรอย่างเงี้ย 2-3 ปวกในพื้นที่มันก็มากกว่าคนทั้งโลกแล้ว แล้วหมู่สัตว์ที่มันมีนี่มันมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะหมู่สัตว์ที่อยู่ในน้ำ เพราะว่าสัตว์ที่อยู่ในน้ำนี่พื้นที่มันมีมากกว่าที่เป็นผืนแผ่นดินเยอะ พื้นที่อยู่ในน้ำมันมีประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนพื้นที่มันเป็นผืนแผ่นดินอย่างเงี้ย มันก็มีแค่28% กว่าๆ 29% สังสารวัฏนี่ยาวนาน วันนี้เราได้เกิดเป็นคนแล้วเราก็อย่าได้ประมาทกันอีกต่อไปเลย ให้เรามาทำคุณงามความดีกัน อย่าได้ดูถูกดูหมิ่นดูแคลนกัน ให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ถ้าหากเราขาดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแล้ว เราไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉานเลย ตัวไหนที่มันมีอำนาจมากกว่า มันก็จะจ้องเอารัดเอาเปรียบ เพื่อที่จะเป็นจ่าฝูงเป็นอะไรอย่างนี้ วันนี้เรามีชีวิตอยู่ก็ให้เรามาสำรวมเฝ้าดูจิตใจของเราเอง อย่าได้ รังแกซึ่งกันและกัน อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันทั้งมโนกรรมวจีกรรมกายกรรม ถ้าเรายังต้องท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารอย่างนี้ พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสไว้ว่าให้เราละความชั่วทั้งปวง ทำความดีให้มันถึงพร้อม ทำจิตใจให้มันผ่องใส ความอดทนอดกลั้นนั้นมันจะเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ความดีที่เราทำไว้นี่แหละ มันจะย้อนกลับมาหาเรา การที่เราได้ทำทานไว้ในพุทธศาสนา เราก็จะกลับมา มีโภคทรัพย์มาก มีเงินมีทองร่ำรวยมาก การที่เรามีศีลมันก็จะทำให้เรามาเกิดเป็นคนที่ เพียบพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ การที่เราได้ภาวนาไว้บ้างอย่างเงี้ย จิตใจมันก็จะไม่ไปกับอดีตกับอนาคต มันจะมีนิสัย มาอบรมตัวเองอยู่ มันก็จะได้มีปัญญา วันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ที่พระองค์ได้ประทานไว้ในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้ พระที่ท่านปฏิบัติออกจากวัฏฏะสงสารก็มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เราอย่าได้ไปประสบประมาทว่าเป็นพระใหม่ อย่าได้ไปสบประมาทว่า เป็นเณรเป็นอะไรอย่างนี้ บางท่านเราไม่รู้หรอกว่าท่านสะสมมามากสะสมมาน้อย บางท่านก็บวชเข้ามาไม่นาน ท่านก็สามารถทำพระนิพพานให้แจ้งได้ บางท่านก็อาจจะบวชมาหลายสิบปี ยันหมดลมหายใจก็ไปทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานได้ตอนหมดลมหายใจ ให้เราเฝ้าสำรวมกันดูแลซึ่งกันและกันตามพระธรรมวินัยให้ความเคารพซึ่งกันและกันตามพระธรรมวินัย แล้วแต่ละท่านก็มาดูจิตดูใจตัวเอง เราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ให้เรามามีศีลเฝ้าดูสำรวมจิตใจของเราในแต่ละวันแต่ละวันว่า วันวันหนึ่งเราได้ไป เสียดสีใครบ้าง เราได้ไปใช้ปากทิ่มแทงใครเป็นหอกบ้าง เราได้ไปมีมโนกรรมวจีกรรมกับใครบ้าง หากถ้ามันรู้ตัวเราก็จะสำรวมระวังต่อไปเฝ้ามาอบรมจิตใจของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันถูกฝึกถูกทำอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยไปรับรู้เรื่องของคนอื่นมาก มันก็จะมารับรู้แต่จิตใจของตัวเองว่ามันคิดดีมันคิดชั่วอะไรอย่างนี้ เราก็จะสำรวมระวังต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ศีลเรามันก็จะค่อยๆสมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้น ช่วงที่เรามีศีลเราก็เจริญสติไปอยู่ในระหว่างวัน เราจะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนั่งอยู่จะนอนอยู่ จะทำการทำงานทำเก็บกวาดเสนาอาสนะ ทุกอิริยาบถที่เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย ให้เราเจริญสติอยู่ในระหว่างวันอย่างเงี้ย เราก็จะกลายเป็นศีลสมบูรณ์ สติตั้งมั่น สมาธิที่เรามาทำอานาปานสติที่ตามดูตามรู้ลมหายใจควบคู่กันไปอย่างเงี้ย เราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีศีลสมบูรณ์ สติตั้งมั่น สมาธิทรงตัว มันจะทำอยู่กับปัจจุบันอย่างเงี้ย มันจะไม่ไปรับข้าศึกเข้ามา มันทำเหตุถูกผลมันย่อมถูก แล้วเราก็มาพิจารณาชีวิตเราตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวที่มันได้พบได้เจอจะดีก็ตามจะร้ายก็ตาม มันล้วนแต่มีเหตุปัจจัยที่มาอาศัยกันเกิดขึ้นเท่านั้น มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ผ่านไป มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ผ่านไป ถ้าหากกำลังศีลสติสมาธิเราเพียงพออย่างเงี้ย มันจะรู้เห็นตามความเป็นจริง มันเป็นเพราะกรรมเก่าที่เราได้สร้างร่วมกันมา เมื่อมันมีเหตุปัจจัยให้ได้เจอกัน มันก็เกิดขึ้นจะดีก็ตามจะร้ายก็ตาม สิ่งเหล่านั้นมันล้วนแต่เปลี่ยนแปลงมันไม่เที่ยง มันก็จะค่อยๆเห็นค่อยๆรู้ตามความเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่อย่างเนี้ย มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป จะเป็นตัวเราก็ดี คนอื่นก็ดี สิ่งของต่างๆก็ดี มันล้วนแต่เป็นของชั่วคราวเท่านั้น มันจะค่อยๆรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย เมื่อเราทำเหตุถูกผลมันย่อมถูก มันจะค่อยๆเบา ค่อยๆวาง ค่อยๆเบา ค่อยๆวาง มันจะค่อยๆถอดหัวโขนออกไปทีละนิดทีละนิด เมื่ออินทรีย์มันแก่ถึงที่สุด มันจะค่อยๆวาง ค่อยๆเบา ค่อยๆวาง ค่อยๆเบา และญาณอย่างรู้มันก็จะเกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่ มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้า มันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา ญาณอย่างรู้มันก็จะเกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความตั้งอยู่เป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา ให้เรามาน้อมมาปฏิบัติ เราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ